เห็นผิวหน้าดีๆแบบนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเป้ก็มีปัญหาเรื่องของผิวหน้าหนักมากเลยค่ะด้วยสิ่งต่างๆที่เราจะต้องเจอนะคะไม่ว่าจะฝุ่นควันมลภาวะไหนจะแสงแดดอีกนะคะนานาจิตตังเหล่านี้แหละมันก็เลยส่งผลให้หน้าของเป้เนี่ยมีทั้งความหมองคล้ำค่ะฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆริ้วรอยนะคะก็คือมาเต็มมาหมดเรียกได้ว่าผิวเสียสมดุลไปเลยค่ะแต่ที่ผิวหน้าดีขึ้นได้แบบนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป้มีตัวช่วยดีๆ Lunarstin 7 White 1 เซรั่มนั่นเองก็เป็นเซรั่มที่ใช้ดีมากๆต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าด้วยความที่เป้เนี่ยเป็นคนที่มีผิวค่อนข้างแพ้ง่ายบอบบางใช้อะไรนะคะผิวก็จะถูกทำร้ายอยู่บ่อยๆเลยแต่ว่าที่มั่นใจใช้แล้วมันเห็นผลกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาบอกต่อกันนะคะเพราะว่าเขาค่ะไม่มีสารอันตรายหรือว่าสารประหลอดอะไรต่างๆเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเป้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไอ้ที่ชอบมากๆเลยเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความซึมเร็วซึมไวนั่นเองเวลาที่เราจะทาก่อนนอนค่ะหรือว่าจะทาก่อนแต่งหน้าเนี่ยเขาไม่ทำให้หน้าของเรามันเหนียวเหนอะหนะจนรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะลงอีกต่อไปนะคะคือซึมไวมากๆอีกอย่างหนึ่งที่ได้จากตัวนี้นะคะคือจากหน้าคล้ำๆมาทุกคนผิวโดนแดดนะคะทุกวันน่ะตัวนี้มันช่วยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรูขุมขนนะคะที่มันกว้างๆตอนนี้ก็ตื้นขึ้นมากระชับขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำต่างๆก็อยากจะแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้มันเลิศมากแล้วใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าแห้งกร้านเนี่ยเป็นแนะนำว่าต้องใช้ด่วนๆเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาช่วยเติมน้ำเข้าไปให้กับผิวนะคะเรียกได้ว่าจะมีความฉ่ำน้ำอิ่มฟูนะคะชุ่มชื้นเลยล่ะค่ะ
Lunarstin 7 White One เซรั่มตัวนี้นะคะเขาผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้เลยค่ะ เนื้อเซรั่มซึมไวมากๆ ไม่เหนียวเนื้อหนะหน้าเลย ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิว แม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะปลอดภัย 100%เลยค่ะ เป็นเซรั่มเข้มข้นจากวิตามิน B3 บริสุทธิ์ 99%เลยค่ะ ซึ่งจะช่วยฟื้นบำรุงผิวหน้าเนี่ยให้ขาวกระจ่างใสอิ่มฟูฉ่ำน้ำ แก้ปัญหาผิวติดสารนะคะ รอยแดงรอยดำฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ดูจางลงทั้งหมดนี้เห็นผลได้ใน 28 วันค่ะ
ใครค่ะที่มีปัญหาผิวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวหมองคล้ำนะคะหน้าติดสารนี้สำคัญมากๆเลยใช้ตัวไหนมาลองตัวไหนมาก็ยังไม่เห็นผลนะคะรวมถึงเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำต่างๆนะคะอะไรพวกนี้เนี่ยลองใช้ตัวนี้นะคะเคลียร์ผิวจบปัญหาผิวให้ได้จริงๆค่ะตัวนี้นะคะเป้ใช้เองแล้วชอบมากๆทุกคนแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะถ้าได้ลองใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะต้องชอบแบบเป้แน่นอนค่ะคุณภาพของเขานะคะเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยคือมันคุ้มค่ากับการที่เราจะหาสกินแคร์สักหนึ่งตัวนะคะเพื่อที่จะเอามาดูแลผิวของเราเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยมันเห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะแล้วต้องบอกว่ารีบไปตามมาลองเลยทุกคนอย่าปล่อยให้ผิวหน้ามันดูโทรมนะคะต้องบำรุงผิวของเราเนี่ยให้มันดูแข็งแรงแล้วก็ให้ดูสุขภาพดีฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะแนะนำเลยค่ะ